วัดภูยอดรวยเลี้ยวซ้ายอีกหกกิโลเมตร ที่เราไปน้องรถไถนาเพิ่นยังใส่งานอยู่เลย สะออนนำครับสำหรับวิถีชนบทแบบยังคงดังเดิมของเก่าๆครับ เจ้าล่ะรถจอดอยู่ตารางเฮียน น่าจะมีงานยังอยู่วัดครับเพราะว่าปักธงชาติปักธง ทางเขาบะ มีธง ธรรมจักรธงนี่ครับ โอ้แถวนี้ก็ร้านค้าหลายกัน ของอยากของกินเพียบพี่น้องเอ้ยบ่ต้องอันนี้ยากเลย หลายของกิน โอ้พี่น้องเอ้ยวิวภูเขาบรรยากาศดี เดินทางเข้าไปครับ ทางแดงเละน้อยหนึ่งบาดฝนตกโอ้ย เดินทางพี่น้อง <laughs> ทางแดงครับ แต่ก็ยังอีกบ่ไกลครับ เพราะว่าจากทางดำมาเมื่อกี้บ่หกโล นี่ก็น่าจะเหลืออยู่จักสองสามโลครับ วัดภูยอดรวยตรงไป เออ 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 แต่เหลืองเลยครับมันทะ โอ้เลี้ยงงัวในป่ายางเลยพี่น้องจ้ะ หลายโตแฮะ เออ น่าจะมาถึงแล้วครับ วัดภูยอดรวยตรงไป ตรงไปอีกแล้วครับ โอ้นี่ก็มีลานพญานาคขึ้นนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้นี่เป็นพระลานหินเลยพี่น้องเรียกว่าลานหิน เอามาตากมันตากเขาก็จะได้ดีฮะ เป็นพระลานหินนะครับ เออ โอ้ มันทะ เบิ่งต้นไม้แปลกว่าพี่น้องมา โอ้ย ลมโค้งมาเพิ่นเลยต้นไม้แปลกแฮง โอ้หนทางเข้ามาพี่น้องเอ้ย คือว่าไกลขึ้นนะหกโลคือไกล <laughs> น่าจะใกล้จะฮอดแล้วครับ บางหม่องก็เป็นคอนกรีตบางหม่องก็ส่วนหลายก็จะเป็นลูกรังครับเป็น ทางตามภูตามผาครับ นี่เป็นทางคอนกรีต เป็นตะเฮ็ดออกดีแห้งครับ ครับ รูปลักษณ์ แปลกๆขึ้นกันครับ แนมไปได้หลายแบบขึ้นครับ ทางมาสิรถเก๋งต้องได้หยอดมาครับ การปิกอัพกระบะหรือว่ารถกระบะนี่มาได้สบายครับรถเก๋งก็มาได้ครับแต่ว่า ก็น่าจะยากแน่น้อยหนึ่ง เพราะรถเก๋งจะต่ำเนาะรถเก๋งมันต่ำครับ โอ้ น้องก็มาฮอด การขวามทาง น้ำไหลผ่าน โอ้ บรรยากาศดีแฮะ ตรงนี้ทางออกครับทางเข้า กรุณาจอดรถด้านล่าง มาฮอดแล้วครับ วัดภูยอดรวย โอ้ เดี๋ยวขอพรนำกันครับ เอาไฟแช็กมาให้ ขอลาอันเกิดเป็นสุขแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด เดินทางลาภมียาที่เป็นเงินของสำราญ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง เงินทองไหลมาเทมาสาธุ ใครใครหนึ่งคนใครเนี่ย ใครขอเห็นไหมเอาโทรศั ให้ดูนะ นะให้ทำอย่างนี้ มีคนมามันไทยไง
ตายแล้ว
เอากล่องข้างไทยครับ ไทยเป็นผู้เขียนอยู่ด้วย
เออ เจ้าเจ้า ต้องการทายของนั่นนะ
ดอกไม้เข้ามาไม่ใช่ว่าดอกไม้วะ
นี่เจ้าให้เดี๋ยวผมจูดก่อน
จุดมัน